สวัสดีครับผมช่างโยจอเทพนะครับจำหน่ายและติดตั้งจอ Android ติดรถยนต์นะครับ วันนี้อยู่กับรถ Toyota Commuter ปี 2025 ตัวหน้ายาวนะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด 10 นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นสเปคเทพท็อปสุดนะครับ RAM 12 ROM 256 CPU 8 core ยี่ห้อ Hitech นะครับ แล้วก็ติดกล้อง 360 องศา ภาพแบบ 3 มิติพื้นที่รอบรถชัดเจนนะครับ กล้อง 360 องศาติดตั้งเพื่อลดจุดอับสายตานะครับ เมื่อจุดอับสายตาลดลงความปลอดภัยในการขับขี่เพิ่มขึ้นนะครับ รถที่ไม่มีกล้องขับได้นะครับ แต่ไม่ปลอดภัยติดตั้งกล้อง 360 องศาเข้าไปขับง่ายและปลอดภัยกว่านะครับ กล้องหน้าไอภาพ 2 มิติ กล้องหน้านะครับ กล้องหลัง ปุ่มนี้เป็นกล้องซ้าย ปุ่มนี้เป็นกล้องขวา ปุ่มนี้กล้องซ้ายกล้องขวาพร้อมกันพื้นที่รอบรถ กดฝาท้ายเห็นล้อหลังซ้าย เห็นล้อหลังขวากับพื้นที่รอบรถนะครับ ระบบออโต้เข้าเกียร์ถอยนะครับ ขึ้นกล้องหลังพร้อมกับพื้นที่รอบรถนะครับ adjust ระยะซ้ายขวาให้มีเส้นกะระยะนะครับ หมุนพวงมาลัยเส้นกะระยะก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัย ตอนนี้หมุนด้านซ้ายครับท้ายรถก็จะไปตามแนวเส้นนี้ หน้ารถก็จะสวิงมาตามแนวเส้นนี้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ เส้นเลี้ยวให้ใส่ระบบ CAN bus เข้าไปด้วยนะครับ ออกจากเกียร์ถอยก็จะขึ้นกล้องหน้าให้ประมาณ 5 วินาทีนะครับ ก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นกล้องซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวาขึ้นกล้องขวา สั่งเปิดกล้องที่พวงมาลัยได้ ปุ่มคำสั่งเสียงครับ กดปุ่มนี้กล้องก็จะติดขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกมุมกล้องที่หน้าจอนะครับ หน้าหลังซ้ายขวาได้หมดนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของระบบความบันเทิงนะครับแอปพลิเคชัน YouTube Netflix ลงให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ มี Google Map แผนที่นำทาง รองรับ Android Auto ไร้สาย รองรับ Apple CarPlay ไร้สาย เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi จากมือถือได้ แล้วก็สามารถใส่ซิมเน็ตได้นะครับ ดูการประมวลผลนะครับ สเปคแท้ CPU แรงประมวลผลไวนะครับนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแบบนี้นะครับนี่ลื่นปื๊ดแบบนี้เลย รีวิวสดไม่มีตัดต่อนะครับ ขยายจอก็รูดขึ้นแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ความละเอียดภาพ 2,000คูณ1,200 เป็นภาพ 2K ภาพคมชัดสีฉ่ำนะครับ เนียนกริบนะครับ แล้วก็สามารถพักแสงหน้าจอที่พวงมาลัยได้ปุ่มโหมดนะครับ กดปุ่มโหมด พักแสงหน้าจอนะครับ ให้หน้าจอมืดแสงจะได้ไม่เข้าตาเวลาขับรถนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง จอก็จะติดขึ้นมานะครับ มาดูในส่วนของแผนที่นำทางนะครับ Google Map สั่งงานด้วยเสียงนะครับ ชลบุรี กดเริ่มรวดเร็วทันใจใช้งานได้จริงนะครับนี่ทำแบบนี้เลยทำแบบนี้ก็ได้ ใช้งาน 2 แอปกดปุ่มนี้นะครับ กดแบ่งหน้าจอเปิดแอปที่2นะครับ ดูแผนที่กับ YouTube พร้อมกันนะครับ จะย่อแผนที่ก็ดึงมาฝั่งนี้ จะย่อ YouTube ก็ดึงมาฝั่ง YouTube อยากสลับข้างก็แตะ2ครั้ง ใช้งานง่ายนะครับ ยกเลิก 2 หน้าจอก็ดึงไปด้านใดด้านหนึ่งให้สุดก็จะเหลืออันเดียว ปุ่มนี้เป็นปุ่มย้อนกลับนะครับ เราติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพนะครับ มีประสบการณ์มีความชำนาญเฉพาะทางนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0817757546 ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ